วันนี้จะไปเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวความเคลื่อนไหวค่ะ ของธุรกิจในส่วนของเคเบิลทีวีทั่วประเทศค่ะ วันนี้มีความเคลื่อนไหวนะคะ เมื่อทางด้านของนายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยค่ะ เดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีนะคะ นี่เป็นแถลงการณ์ค่ะที่สมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ร่างขึ้นเพื่อที่จะยื่นเสนอต่อทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะโดยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะนายณัฐชัยอักษรดิษฐ์นายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยผู้ประกอบการเคเบิลทีวีจากทั่วประเทศประมาณ สองร้อย บริษัทค่ะ ได้เข้ายื่นหนังสือต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และในฐานะหัวหน้าคณะคสช.นะคะ โดยการเข้ายื่นหนังสือดังกล่าวค่ะ เพื่อแสดงจุดยืนในการคัดค้านการใช้สิทธิ์คูปองทีวีดิจิทัลภาคพื้นดิน เพื่อแลกอุปกรณ์รับสัญญาณโทรทัศน์ดิจิทัลประเภทอื่นๆ ที่ไม่ใช่อุปกรณ์รับสัญญาณโทรทัศน์ภาคพื้นดินโดยตรง หรือ Set-top Box ซึ่งการยื่นหนังสือดังกล่าวนะคะ ก็มีนายรณภพปัทมดิตหัวหน้าสำนักงานรองนายกรัฐมนตรีของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นคนเดินทางออกมารับเรื่องโดยทางด้านของนายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยกล่าวค่ะว่าการที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ค่ะมีนโยบายให้นำคูปองทีวีดิจิทัลมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท แจกให้กับประชาชนเพื่อแลกซื้อและใช้เป็นส่วนลดในการซื้อเครื่องรับสัญญาณทีวีดิจิทัลภาคพื้นดิน และก็ยังมีความพยายามที่จะผลักดันให้สามารถนำคูปองดังกล่าวไปแลกซื้อเครื่องรับสัญญาณทีวีดิจิทัลประเภทอื่นๆค่ะ
เช่นเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ดิจิตอลผ่านดาวเทียมนะคะที่มีช่องเคเบิลท้องถิ่นรวมอยู่ด้วยหรือผ่านสายเคเบิลค่ะทำให้ผู้ประกอบการเคเบิลท้องถิ่นได้รับผลกระทบไปค่ะเพราะหากสามารถนำคูปองดังกล่าวไปแลกซื้อเครื่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลประเภทอื่นได้แล้วใครจะรับชมเคเบิลท้องถิ่นเพราะว่าเสียค่าใช้จ่ายรายเดือนแล้วก็เชื่อว่าหากสามารถใช้คูปองได้ตามที่เขาต้องการภายในหนึ่งปีจะมีผู้ประกอบการเคเบิลท้องถิ่นต้องปิดตัวลงไปกว่าครึ่งค่ะรวมถึงได้ตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำของกสทช.เป็นการเอื้อผลประโยชน์ให้เอกชนบางรายหรือไม่เพราะว่าบริษัทเอกชนหลายรายได้จัดเตรียมเครื่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลรองรับการใช้คูปองดังกล่าวเป็นจำนวนมากนะคะดังนั้นการที่กสทช.ส่งเรื่องดังกล่าวมาให้ครม.และคสช.พิจารณาเนี่ยอาจจะเป็นการยืมมือครม.และคสช.เอื้อประโยชน์ให้เอกชนได้จึงขอให้พิจารณาในส่วนนี้ด้วยความระมัดระวังค่ะสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยจึงไม่เห็นด้วยกับแนวทางของกสทช.เนื่องจากเป็นการนำเงินที่ได้จากการประมูลคลื่นความถี่เพื่อกิจการโทรทัศน์ภาคพื้นดินมาใช้สนับสนุนกิจการโทรทัศน์ดิจิตอลประเภทอื่นผิดวัตถุประสงค์ของการดำเนินการอีกทั้งเงินที่ได้ จากการประมูลคลื่นความถี่เป็นสมบัติของชาติ จะนำไปใช้เพื่อสนับสนุนกิจการโทรทัศน์ดิจิตอลประเภทอื่นๆ ที่เป็นของเอกชน จะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ภาคเอกชนอย่างชัดเจนค่ะ
นอกจากนี้นะคะในวันเดียวกันนี้ทางด้านของสมาคมเคเบิลทีวีก็ยังได้มีการร่างหนังสือค่ะเป็นข้อเสนอนะคะในการที่จะพิจารณาเกี่ยวกับการโต้แย้งแนวทางการดำเนินการของกสทช.นะคะซึ่งมีเนื้อหาหลักๆอยู่ประมาณหกข้อด้วยกันค่ะซึ่งหนังสือดังกล่าวเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยก็มีทางด้านของนายรณภพปัทมดิษฐ์ค่ะหัวหน้าสำนักงานรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยเดินทางมาเป็นผู้รับหนังสือค่ะแล้วก็นำทางด้านของนายกสมาคมเคเบิลทีวีพร้อมด้วยผู้ประกอบการเคเบิลทีวีค่ะทั่วประเทศประมาณสองร้อย
อืม
บริษัทนะคะเข้าไปหารือในห้องประชุมแล้วก็สอบถามถึงการเข้ามายื่นหนังสือฉบับดังกล่าวนะคะซึ่งหนังสือฉบับนี้ค่ะก็จะถูกส่งต่อไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะคสช.ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะคะ